ยืนยันแล้วกับการสร้างหนังกัปตันอเมริกา Major Movie Talk Short News สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Major Movie Talk Short News นะครับดำเนินรายการโดยผมจีนวิวไฟเดอร์ครับ เรามาพร้อมกับข่าวสารที่น่าสนใจในวงการภาพยนตร์นะครับ เรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับหนังเรื่องต่างๆนะครับ ติดตามได้ที่นี่ครับ YouTube Major Group นะครับ กับรายการ Major Movie Talk Short News โดยผมจีนวิวไฟเดอร์ครับ ยืนยันแล้วนะครับว่าจะมีการสร้างหนังกัปตันอเมริกาภาคที่ สี่ ออกมาอย่างแน่นอนครับ และคนที่จะมารับบทนำก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ เป็นแอนโทนีแม็กคีกัปตันอเมริกาคนใหม่นั่นเองครับ ที่ได้รับโล่กัปตันและตำแหน่งมาจากสตีฟโรเจอร์ใน Avengers Endgame นั่นเองครับหลังจากที่สตีฟโรเจอร์ได้เลือกให้แซมวิลสันนะครับเป็นกัปตันอเมริกาในตอนจบของ Avengers Endgame ก็มีข้อสงสัยมาตลอดครับว่าเราจะได้ดูหนังที่ตัวละครของเขาเนี่ยเป็นพระเอกของเรื่องหรือเปล่าครับหลังจากนั้น Marvel ก็ได้มีการปล่อยมินิซีรีส์เรื่อง The Falcon and the Winter Soldier ออกมานะครับ ซึ่งตอนแรกก็สร้างความสงสัยนิดหน่อยครับว่าทำไมตัวละครของแซมวิลสันถึงได้กลับไปเป็น Falcon อีกครั้ง หลังจากได้รับตำแหน่งกัปตันอเมริกาไปแล้วแท้ๆครับ จนเมื่อได้ดูซีรีส์ข้อสงสัยก็หายไปครับ เพราะใน The Falcon and the Winter Soldier ได้มีการเล่าเรื่องราวการได้เป็นกัปตันอเมริกาคนใหม่อย่างแท้จริงของแซมวิลสันครับว่ามันไม่ได้ง่ายๆเลยครับกับการรับโล่และเป็นกัปตันอเมริกาคนใหม่ครับเขาต้องพิสูจน์ตัวเองและมีการเปิดตัวชุดกัปตันอเมริกาคนใหม่อย่างเป็นทางการในซีรีส์ด้วยครับฟาลคอนหรือว่าแซมวิลสันเป็นตัวละครเก่าแก่ของมาเวลนะครับ มีบทบาทมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ครับ และได้ปรากฏตัวมีบทบาทในเวอร์ชันภาพยนตร์มาตั้งแต่กัปตันอเมริกา The Winter Soldier ในปี สองพันสิบสี่ ครับ ในฐานะคู่หูของสตีฟโรเจอร์ซึ่งอย่าว่าแต่คนดูเลยครับ แม้แต่เจ้าตัวเองเนี่ยยังไม่เชื่อเลยครับว่าบทบาทของเขาจะเด่นขึ้นเรื่อยๆ จนได้กลายเป็นกัปตันอเมริกาคนใหม่แบบนี้ครับการได้มีบทบาทใน เอ็ม ซี ยู เนี่ยทำให้ตัวละครแซมวิลสันในฉบับหนังสือการ์ตูนถูกยกระดับขึ้นมาครับเรียกว่าบทบาทของเขาในหนัง The Winter Soldier ปีเดียวเท่านั้นแหละครับหนังสือการ์ตูนก็เขียนให้แซมวิลสันเป็นกัปตันอเมริกาคนใหม่ทันทีครับและล่าสุดก็ได้กลายเป็นกัปตันอเมริกาในเวอร์ชันภาพยนตร์ไปเรียบร้อยแล้วด้วยครับส่วนตัวของนักแสดงอย่างแอนโทนีแม็กกีนะครับที่เป็นดาราซึ่งจบสายการแสดงมาอย่างแท้จริงแกจบการศึกษามาจากสถาบันการแสดงระดับโลกอย่างจูเลียอาร์ตนะครับเริ่มต้นเป็นที่รู้จักในฐานะคู่ดวล battle ของ Eminem ในหนังเรื่อง eight Miles ครับโดยแอนโทนีแม็กกีนะครับเข้ามาใน เอ็ม ซี ยู เนี่ยเพราะว่ามาออดิชั่นหนังเรื่อง Iron Man ภาคที่ สาม ครับเป็นตัวละครที่ผมว่าทายกันเป็นร้อยครั้งก็ไม่ถูกเลยครับว่าแกมาออดิชั่นเป็นตัวอะไรเพราะแอนโทนีแม็กกีมาออดิชั่นเป็นตัวละครแมนดารินครับก่อนที่ผู้สร้างจะเลือกเบนคิงส์ลีย์ไปแทนแต่ตัวแอนโทนีแม็กกีไม่ได้รับเลือกในครั้งนั้นแต่กลับถูกใจ Marvel Studio และได้รับบทแซมวิลสันไปในที่สุดครับซึ่งตอนนั้นก็ยังไม่ได้มีการยืนยันนะครับว่าจะมีใครปรากฏตัวและมีบทบาทในหนังกัปตันอเมริกาภาคใหม่ณเวลานั้นครับซึ่งถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีการยืนยันนะครับว่าจะมีใครปรากฏตัวในหนังกัปตันอเมริกาภาคใหม่ที่มีแซมวิลสันเป็นพระเอกบ้างนะครับแต่ก็มีแนวโน้มเหมือนกันนะครับที่จะมีตัวละครเก่าๆที่มีบทบาทในหนังภาคนี้กลับมามีบทบาทต่อครับเพราะมีการ set up เรื่องราวเอาไว้มากพอสมควรครับในซีรีส์ชุด The Falcon and the Winter Soldier ทั้ง Winter Soldier หรือว่า Bucky Barnes ที่หนังสือการ์ตูนเนี่ยเขาก็เคยเป็นกัปตันอเมริกาอยู่เหมือนกันช่วงหนึ่งครับ แต่ถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีคำยืนยันจากเซบาสเตียนสแตนนะครับว่าเขาจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในกัปตันอเมริกาภาคใหม่หรือไม่ครับ อีกหนึ่งตัวละครที่คนสนใจก็คือชารอนคาร์เตอร์ครับ ที่ถือว่าบทบาทพลิกฝั่งพอสมควรนะครับ จากซีรีส์ The Falcon and the Winter Soldier ครับ จนน่าติดตามนะครับว่าอนาคตของตัวละครตัวนี้จะเป็นอย่างไรกันแน่ เช่นเดียวกันกับบทบาทของกัปตันอเมริกาคนใหม่อีกคนหนึ่งครับ ยู เอส Agent ครับที่มีบทบาทใน The Falcon and the Winter Soldier เช่นเดียวกันครับ พูดได้ว่าตอนนี้เนี่ยเนื้อหาย่อยในส่วนของกัปตันอเมริกาใน เอ็ม ซี ยู มีเหตุการณ์ที่มีตัวละครน่าสนใจอยู่มากพอสมควรครับ จึงไม่น่าแปลกนะครับที่เขาอยากจะสร้างให้มันกลายเป็นภาพยนตร์ครับ แน่นอนว่าแซมวิลสันหรือว่ากัปตันอเมริกาคนใหม่จะมีบทบาทเด่นในหนังเรื่องนี้นะครับ แต่มาเวลก็คงจะทำคล้ายๆกับหนังชุดกัปตันมาเวลรวมทั้ง Black Panther นะครับที่ไม่จำเป็นจะต้องเล่าเรื่องราวโดยมีตัวละครตัวเดียวเป็นจุดศูนย์กลางอีกต่อไปครับ แต่จะเล่าถึงเหตุการณ์ใหญ่ที่มีตัวละครหลายๆตัวมีบทเด่นไปพร้อมๆกันครับทำให้หนังชุดกัปตันอเมริกาไม่จำเป็นจะต้องมีคริสอีแวนเป็นแกนหลักอีกต่อไป ซึ่งนั่นก็น่าจะเพียงพอแล้วครับถ้าจะทำให้หนังกัปตันอเมริกาสามารถขับเคลื่อนได้ต่อไป โดยไม่มีคริสอีแวนครับ อย่างไรก็ตามในวันนี้นะครับจักรวาลภาพยนตร์ของมาเวลเนี่ยเล่นเรื่องราวของจักรวาลคู่ขนานมาเยอะนะครับรวมทั้งการสร้างประเด็นเรื่องของการทับซ้อนกันของหลายเส้นเรื่องมิติเวลาทำให้แฟนๆหลายคนลึกๆเลยครับคาดหวังว่าในอนาคตอาจจะยังคงมีโอกาสที่กัปตันอเมริกาหลายๆคนได้เจอกันครับถ้าการเจรจาทางธุรกิจมันลงตัว อะไรต่อมีอะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้ครับถ้าสักวันหนึ่งกัปตันอเมริกาอย่างแซมวิลสันมาเจอกับกัปตันอเมริกาอย่างสตีฟโรเจอร์และได้สู้กันแบบเคียงบ่าเคียงไหล่เล่นมุก On Your Left กันอีกครั้งในอนาคตก็น่าจะเป็นอะไรที่น่าประทับใจไม่น้อยแหละครับ นี่คือความคืบหน้าล่าสุดจาก Marvel Cinematic Universe นะครับ กับหนังชุดกัปตันอเมริกากับซูเปอร์ฮีโร่จะบอกว่าคนใหม่ก็ไม่ใช่ซะทีเดียวนะครับ เป็นโฉมใหม่ของคนเก่าว่าแบบนั้นดีกว่านะครับ ถ้ามีอะไรคืบหน้าในอนาคต เดี๋ยวผมจีนวิวไฟเดอร์จะหยิบมาเล่ากับทุกคนได้ฟังอีกครั้งก็แล้วกันนะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ